moomall เราจะสามารถแบ่งผลกำไรที่เราได้นะครับมาจากผู้ผลิตหรือว่าแบรนด์สินค้าที่เขามีตั้ง budget อยู่แล้วล่ะทุกเจ้ามีตั้ง budget ในการโฆษณาอยู่แล้วนะครับ เราสามารถนำกลไกนั้น คืนให้กับผู้บริโภคให้เขาไปชวนเพื่อนหรือแนะนำเพื่อนในการใช้สินค้าต่างๆนั้นกลับมานะครับ ผมก็เลยนิยามอันใหม่ขึ้นมานะครับเราไม่เหมือนกับชาวบ้านเขาเราไม่ได้แค่ขายของบน Facebook นะ เราคือ Network Social Commerce มันเป็นการรวม E-commerce Social Media แล้วก็ Network Marketing เข้าด้วยกัน นะครับ นี่คือ Solution ที่สามารถ ดึงเงินที่ตอนนี้ ทุกแบรนด์กำลังจ่ายให้ต่างประเทศกลับมาให้กับผู้บริโภคคนไทยได้นะครับ แต่ก่อนอื่นผมขอทำความเข้าใจอย่างหนึ่ง ผมเชื่อว่าคนที่เข้ามาฟังในวันนี้นะครับคิดว่าตัวเองเป็นต้นสายคิดว่าตัวเองมาเริ่มก่อนนะครับเราจะสบายผิด วันนี้ผิดนะครับ ผมขอให้ทุกคนเข้าใจนิยามสิ่งที่เรากำลังจะทำอยู่ก็คือรูปนี้ นะครับ moomall ก่อนอื่น moomall คืออะไรนะครับ moomall เราเป็นแพลตฟอร์ม ที่จะให้บริการคือเราจะ serve pacer ก็คือคนที่จะมาร่วม นะครับมาร่วม ทำการตลาดกับเรานะครับมาช่วยขายสินค้าหรือบริการที่อยู่ในองค์กรของเราเนี่ยที่อยู่ใน Ecosystem ของเราให้กับคนอื่นๆนะครับเพราะฉะนั้น moomall เราเป็นผู้ให้บริการแต่ pacer สำคัญกว่านั้นโดยเฉพาะทุกคนที่อยู่ในที่นี้นะครับโดยเฉพาะผู้นำโดยเฉพาะคนที่จะทำการตลาดแบบนี้นะครับในช่วงเริ่มต้น ทุกคน ยิ่งมีทีมมากเท่าไหร่จะต้องยิ่งเหนื่อยเท่านั้นทำไมต้องเหนื่อย อย่างแรกเลยเนี่ยคุณต้องทำให้ทีมของคุณทำเป็น ใช่ไหมผมเชื่อว่าในที่นี้ทุกคนมี skill ตรงนี้อยู่แล้วนะครับ มากไปกว่านั้นนะครับมันจะแตกต่างกับการที่เราเคยทำ Network Marketing มากกว่านั้นก็คือ เราต้อง ช่วยบริการ Community ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตด้วยนะครับเราจะต้องเป็นฐานที่จะต้องแบกรับภาระของคนที่จะเข้ามาร่วม ผมยกตัวอย่างให้ฟังนะครับสมมุติ ตอนนี้ moomall นะครับกำลังจะเกิดขึ้นที่ภูเก็ตหลายๆคนอาจจะทราบว่าเราอยากจะมีบริการก็คืออย่างเช่นพวกร้านอาหารสปาหรือว่าบริการอื่นๆนะครับเข้ามาร่วมอยู่ในแพลตฟอร์มของเราด้วย เรากำลังจะมีที่ภูเก็ตยกตัวอย่างนะอยากจะไปเปิดที่ภูเก็ตเรื่องสินค้ามันส่งไปได้ไม่มีปัญหาแต่เรื่องบริการใช่ไหม ใครที่เป็นคนที่อยู่ในพื้นที่ภูเก็ต คุณอยากจะสร้างให้ community มันเกิดขึ้นสังคมของ moomall มันเกิดที่ภูเก็ตคุณต้องไปช่วยเราด้วย ต้องไปช่วยติดต่อช่วยไปแนะนำร้านค้าเหล่านั้นมาให้กับเราด้วยนะครับคุณต้องทำงานมากกว่าคนอื่นนะ แต่ว่าผลตอบรับที่ได้ไปแน่นอนว่าลองนึกภาพนะ ถ้าเกิดร้านนั้นนะครับ มาเป็นทีมของคุณใช่ไหมแล้วร้านนั้นคนที่มาอาจจะมาจากจังหวัดอื่นนะมาเที่ยวภูเก็ตไปกินข้าวที่ร้านนั้นมาจากจังหวัดอื่นใช่ไหม เขาติดตัวกับร้านนั้นใช่ไหมนั่นแปลว่าคุณก็จะมีรายได้หรือว่ามีธุรกิจที่ใหญ่ขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือการที่ให้ทุกคนเข้ามามีส่วนร่วม แล้วก็ทุกคนต้องมาช่วยกัน สร้างนะครับขอให้ทุกคนเข้ามาช่วยกันสร้าง Community ผมเรียกว่าเป็นสังคมของ moomall ให้มันเกิดขึ้น นะครับ สไลด์นี้ที่เห็นมาทั้งหมดเนี่ยมีหลายคนบอกว่าเฮ้ย คุณเปียกอะมาทำเอาแต่ชื่อมาทำเอามาพูดงั้นแหละไม่ทำงาน <laughs> ผมได้ยินมาอย่างนั้นนะ แต่ขอบอกเลยว่าสไลด์นี้ผมวาดเองทุกเม็ดนะครับมาถึงสไลด์นี้นะครับ moomall Ecosystem ตอนแรกผมจะเอาร้านนู้นเอาแบรนด์นี้เอานู่นนี่มาใส่ผมคิดไปคิดมาผมไม่ใส่มันหมดเลย ผมใส่สัญลักษณ์ Infinity นะ Infinity ก็คือว่ามันเกิดมาจากการร่วมแรงร่วมใจของทุกคนที่จะเข้ามาเป็น pacer นะครับ ทุกคนที่เป็นผู้บริโภค สินค้าหรือบริการที่เราใช้อยู่แล้วเนี่ยนะครับช่วยกันดึงเข้ามาใน Ecosystem ของเรานะครับแล้วมันก็จะ Infinity จริงๆนะครับ สุดท้ายผมอยากจะฝากไว้เป็นคำ ที่ท่านมหาตมะคานธีเคยพูดนะครับ Be the change that you wish to see in the world จงเป็นความเปลี่ยนแปลงที่คุณปรารถนาจะเห็นในโลกใบนี้ ขอให้ทุกคนร่วมกันนะครับช่วยเปลี่ยนแปลง พฤติกรรมของตัวเองก่อนนะครับเราต้องเป็นผู้มีอิทธิพล ให้กับคนรอบข้างของเราเราต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองให้มาช่วยเหลือสังคมที่เราอยู่นะครับ แล้วก็เปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับดึงเงิน ค่า marketing ค่าใช้จ่ายการตลาดหรือค่าช่องทางการขายต่างๆกลับมาให้กับผู้บริโภคกลับมาให้คนที่เราจะชวนเข้ามานะครับ มีใครที่พร้อมจะร่วมเปลี่ยนแปลงด้วยไม่ต้องส่งเสียงนะครับผมขอ ให้ทุกคนที่พร้อมจะร่วมกัน เป็น be the change หรือว่าเป็นความเปลี่ยนแปลงเนี่ยขอไฟจากมือถืออีกทีได้ไหมครับ